สวนผักแม่ย่านี่ก็
これはパッカオでしょ。
ดีๆนะคะ แบบดูแล้วแบบสบายตาสบายใจนะ
これ長ネギだ。
อันนี้เป็นหอมญี่ปุ่นนะคะ เป็นหอมยาวหอมใหญ่ยาวหอมนานแบบนี้นะคะ เขาจะไปใส่พวกนาเบะพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกอะไรไม่รู้ ประมาณนั้นนะ แต่ลุงไม่ชอบกินนะต้นหอมเนี่ย เมื่อก่อนการก็ชอบกินเดี๋ยวนี้ไม่รู้กินแล้วท้องมันจะแบบ ไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่เหมือนอยู่บ้านเราอ่ะเนาะ พอมาอยู่นี่เหมือนมันยังไงอ่ะ แต่เวลากลับบ้านเราก็กินได้ปกตินะเวลามาอยู่นี่มัน จะกินอะไรเผ็ดๆไม่ค่อยได้
うーちゃん、
มันจะนี่ท้องอ่ะ
あれ、みょうがだ。
ฮะนั่นนี่
みょうが。
อ๋ออันนี้เป็นขิงญี่ปุ่นค่ะ ต้นขิงญี่ปุ่นนะคะ หรือเมียวงะ กินดอกมันที่แตกออกมานะคะ กลิ่นเหมือนกระชายเหมือน ขิง ประมาณแต่ลักษณะดอกมันจะคล้ายๆดอกกระเจียวนะคะ ขิงญี่ปุ่นนะ ก็คนญี่ปุ่นบางทีก็ไปประดับจานนะ หรือกินกับโซเมงนะคะในช่วงฤดูร้อนแต่นี่มันหมดฤดูแล้วนะ
なんかスパイシーですよ。
รสชาติเผ็ดร้อนนะคะนี่ค่ะ รสชาติเผ็ดร้อนนะคะนี่
うん、これいいスタイルだね。
เผ็ดร้อนเหมือนขิงเหมือนกระชายอะไรประมาณอะไรตระกูลนั้นแหละ
ほら。
มีกลิ่นหอม
持っていく。
นี่ย่อยวะ
臭いね。
อ๋อ ลุงบอกเหม็นนะแต่ว่าเราว่าหอมนะคะ
ちょっとジンジャーみたいな匂いだけど、ちょっと違う。
วันนี้เป็นผักกาดสวยดีอ่ะนึกถึงสวนผักแถวบ้านเราเลยอ่ะ แถวบ้านนอกเรานะจะประมาณนี้แหละเขาจะปลูกแบบ นะ สวนผักบ้านนอกสมัย วัยละอ่อนนะ คิดถึง วัยละอ่อนเนาะคิดถึง แบบนั้นนะ
まだ紅葉してないかも。
ตอนนี้ใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสียังไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ยังเขียวชอุ่มอยู่นะอันนี้เป็นบริเวณแม่น้ำหน้าหมู่บ้าน แม่น้ำอิคาราชินะคะ อิคาราชิ
五十嵐の実は、50の storm。わかる？
แปลว่าห้าหิน50 ลูก
Storm って。うん。嵐だ。嵐は storm ですよ。
ก็ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ตรงนั้นที่พาไปนั่งเห็นไหมคะ ตรงนั้นที่จะเป็นสุสานแล้วก็มันจะมีเขาทำที่นั่งมองมาตรงนี้แหละค่ะมองลงมาข้างล่างตรงเนี้ยเนี่ย บริเวณเนี้ยเห็นไหมก็ตรงโน้นที่ เราหลังคาตรงที่เราที่พาขึ้นไปใช่ไหมเพื่อน เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้างล่างด้านล่างนะ โอ้ นี่ค่ะชมชนบท คลิปยาวๆ Sunday นี่ค่ะน้ำไหลนะคะ เราส่งน้ำ ตรงนี้ก็ที่มาเก็บผักป่ากันค่ะก็ไม่ได้ในเมืองในป่ามากเดี๋ยวนี้ไปในป่า มากๆไม่ค่อยได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนแบบว่าอะไรนะ เขามีป้ายปิดแล้วนะเพื่อน แถวนี้เริ่มมีป้ายปิดห้ามเข้านะคะ เขากลัวยูทูบเบอร์อย่างเราหรือเปล่านะ <laughs> อ้าวลุงพามาตรงนี้ อีกแล้วนี่ก็คือตรงที่เรา มาดูวิวตรงที่เขา พาตรงที่การพามาชมวิวนะคะเป็นจุด ไม่ใช่จุดชมวิวแบบที่แบบดังอะไรนะเป็นจุดเป็นขำๆอ่ะจุดชมวิวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน
もうクオリティがいいね。いいハーベストになるな。
อันนี้เป็นโซบะนะ今の収穫できるか
もうすぐだね。
もうすぐにこれ書いてある。
うん。これがそれだな。そば作ってますよ。
นี่ค่ะそっか
うん。
これは収穫できる今まだその書いてある
うん。うん。これマイフレンドだ。まだこれからだ。
まだですか。そっか。อ๋อยังไม่ได้ค่ะการนึกว่าได้แล้ว
白い花がなくなってから。
อ๋อ <laughs> การขอโทษนะที่แบบว่าเก็บเกี่ยวได้แล้ว ตอนต้องรอให้ดอกสีขาวมัน กลายเป็นสีน้ำตาลอะไรไปก่อนนะให้มันเป็นเม็ด แต่ว่าป้ายนี้เขาก็แค่เขียนชื่อไว้ว่าตรงนี้ปลูกโซบะนะ ขออภัยขออภัย บางสิ่งบางอย่างก็เข้าใจผิดนะเพื่อนก็ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหดีอ่ะ <laughs> ทานิโซนั่น
なんでそこでバーベキューするんですよ、この人たちは。
ลุงน่าซื้อน่าสนุกอ่ะ เอ ตรงนี้น่านั่งเล่นนะบาร์บีคิวจะไหน เอาซื้ออะไรมานั่งกินนะ
ここで食べるのか。
ビールとか
うん。いいね。
と歩くうちだ。
<laughs> หน้าเบียร์มานั่งกินบาร์บีคิวบาร์บีคิวข้างนอกก็ได้แล้วก็กินตรงนี้นะ
いいね。
ซื้อ โอ้ยังสวยอยู่เลยอ่ะยังเขียวสวยวิวอ่ะ มีคนมาทำให้แบบบริจาคแล้วก็สร้างให้นะจุดชมเป็นจุดชมวิวของหมู่บ้านนะคะเพื่อนไม่ใช่ว่าเป็นจุดชมวิวแบบมีชื่อเสียงอะไรเพราะหมู่บ้านนี้ก็ไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรนะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะไม่ได้มีโรงแรมไม่ได้มีอะไรให้พักนะ
私たちのホームタウンはどうですか？
ถ้าจะมาต้องแบบไปพักในเมืองแล้วก็อาจจะ
アラサワのホームタウンですよ。
ขับรถมานะ ฮะ
でしょ、この絵。私たちのホームタウンね。
ลุงบอกว่านี่เป็นอาราสวะอาราสวะก็เป็นชื่อหมู่บ้านนะของแกนะ นี่ค่ะเอาไว้ชมหมู่บ้านของเราแค่นั้นเองนะคะ
お、トンビが飛んでるわ。
เหยี่ยวลุงบอกว่าเหยี่ยวบิน
あれはトンビっていうのはね、
ต้นบิคือเหยี่ยวนะคะนี่
トンビはね、イーグルじゃないの。でもその one of them だ。ここもあってね。
ที่เห็นนั่นก็คือยาฮิโกะนะถ้าพูดถึงยาฮิโกะนี่ก็น่าจะมีคนรู้จักนะสำหรับนีงะตะมันเป็นจุดที่ สำหรับท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีออนเซ็นมีจุดชม ใบไม้เปลี่ยนสีมี หรือว่าชมซากุระนะคะก็คือที่ภูเขาใหญ่โกะเดินป่าก็ได้ก็ประมาณสูงประมาณ600 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลตรงกลางนะคะมันนากาโน
うん。
ยามะ
遠い山ね。
ตรงสีตรงกลางอ่ะที่มันเป็นสีไกลๆหน่อยนะคะ
あそこはね、佐渡と弥彦、佐渡弥彦はナショナルパークになってるの。だから、
なるほど
うん。
ก็ตรงนั้นการไป 6-7 ครั้งเดี๋ยวนี้มาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วสมัยก่อนก็ไปบ่อยนะคะ นี่บรรยากาศก็ยังบรรยากาศดีนะคะวันนี้เพราะว่าอากาศอยู่ที่25องเอ้ยไม่ถึง25องศา22องศากำลังเย็นสบายนะคะ แบบกลางคืนก็ประมาณ10กว่าไม่เกิน15นะนอนหลับดีบรรยากาศแบบนี้แบบโอ้โหนะใบไม้ยังไม่ได้ผลัดใบอะไรทั้งนั้นเลยนะคะยังไม่เปลี่ยนสีค่ะยังเป็นสีเขียวอยู่เลย นี่นะคะอ๋อนี่หมู่บ้านอาราสวะนะคะก็เป็นหมู่บ้านที่มี
そこに泡が竹があるでしょ。あの反対が鹿児島。
หิมะเยอะนะคะนี่ก็เป็นภูเขาอวตาเกะ อุชิโร่
後ろが泡が岳。
เอาอันอะไรนะ
前は袴越。
ฮากะจะไม่วะ
袴越。
ฮากามาโกชิ อุชิโร่
泡が岳。
อาวากาตาเกะนี่นะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นฟุกุจิมะ
うん、まあ、かもだね。こっちの方が福島。
そうですねข้ามโมโซกะ ยังไม่ใช่เป็นฟุกุจิมะนะคะต้อง
福島はこっちの方ね。
ข้ามไปอีก เป็นอีกอำเภอหนึ่งนะคะ
こっちのまっすぐ行ったこっちが福島。
โซกะ ฟุกุจิมะฝั่งนี้นะ
あれはヤギ花ね。ヤギ、
ยากิ
ゴートの花。
อ๋ออันหน้าผาเคราแพะตรงนั้นที่การถ่ายให้ดูบ่อยๆนะเป็นสัญลักษณ์ของชิตดะนะหรืออำเภอซันโจนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามไปทางนู้นก็จะเป็นจังอำเภอนากาวกะ
うん。
นะคะ
で、こっちは三つ。このこっち側の反対は
แต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้นะ
見つけ。
แต่ว่าเราขับข้ามภูเขาไปตรงนี้ก็จะเจอแล้วมันแบบว่าเป็นอำเภอติดกันอะนะ นี่ก็เป็น จังหวัดที่การอยู่ก็จะอยู่ติดโทจิโอโทจิโอที่ข้าวอร่อยนะ ที่ข้าวแบบไม่ได้มี อะไรไม่ได้รับผลกระทบจากเอนิโยเลยอะทั้งที่อยู่อำเภอติดกันนะคะ
で、こっちが山頂だ。
お米は問題ないでしょう、トジオ。
ああ、そうだね。
今年ね、
うん。
東京都。
あ、東京のお寿司の
うん
お店が買いに来てるのね。
อืมก็คนจังหวัด ไอ้คนโตเกียวเนี่ย พวกร้านซูชิอะไรอ่ะเขาซื้อมาซื้อข้าวไปทำ
うん。そうそう。
ซูชินะ
魚沼は失敗したから。
เออที่
魚沼 no water だ。
เออที่อูโอนุมะปกติเขาจะซื้อที่อูโอนุมะอูโอนุมะก็จังหวัดนีงะตะนี่แหละอยู่ทางใต้ทางใกล้ๆแถว อะไรนะ ที่เขาเล่นสกีอ่ะ ยูซาวะนะ ทางนู้นก็จะข้าวอร่อย แต่ว่าปีนี้มันได้รับผลกระทบไง เขาก็เลยมาซื้อข้าวที่โทจิโอ โทจิโอก็คืออำเภอข้างๆบ้านอำเภอการเนี่ยแหละค่ะ การเคยพาไปเก็บผักป่าอยู่นะโทจิโอ
30キロ1万円だ。
30キロ1万円
でも、栃尾のお米は30キログラムが3万円だ。
โหโห
They bought だ。
素晴らしい
うん。
ก็ข้าวของ
素晴らしいでしょ。
ลุงเนี่ยของถิ่นบ้านเราอ่ะคือเกรด B อะไรอย่างงี้เนาะหนึ่ง30กิโลเนี่ย10,000เยนแต่ข้าวเกรด A เนี่ย30กิโลเนี่ย30,000เยน3เท่าเลยนะโอ้โหไม่น่าล่ะชาวนาแถวแถวนู้นถึงแบบว่านะ
3万円イコール。
มีฐานะ
とか4万円とかね。イコールは1 million バーツくらいだね。
โหโห โหโหすごいですねแต่ว่าแต่บ้านเราก็ธรรมดานะ
うん。いいね。羨ましいね。あのfarmer 羨ましい。
羨ましいねそうですねอิจฉาลุงบอก อิจฉานะคะอุโซ <laughs> นี่ก็ เป็นหมู่บ้านเรานะพามาไม่ได้พาไปไหนแล้วคันเพื่อนนี่เดี๋ยววันหลังค่อย มีแบบ เวล นัสกะ <laughs> นั่นเด็ก หลังจากลุงเกษียณก่อนนะตอนนี้ก็คือแบบ ยุ่งๆกันมากเลยนะ เหนื่อยนะคะวันหยุดโอเคพามาเที่ยวแค่นี้เนาะ
ない。
<laughs> พามาเที่ยวพาแต่มาเที่ยวแต่ที่เดิมที่เดิมนะคะ